สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cv.me วันนี้เป็นวันอังคารที่ 19 เม.ย. 2565 แล้วดวงคนที่เกิดวันพุธวันอังคารแล้วก็วันเสาร์ดวงของคุณจะเด่นในเรื่องของโชคลาภการติดต่อเรื่องเงินการตามเงินเก่ารวมถึงการยื่นขอเครดิตหรือการเจรจาขอผัดผ่อนเรื่องเงินเนี่ยก็จะได้ผลดีเลยทีเดียวสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันพุธกลางคืนแล้วก็วันจันทร์จะเด่นในเรื่องของการงานรวมถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจะให้การสนับสนุนคุณอย่างดีเลยทีเดียวสำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีแดงสีชมพูแล้วก็สีน้ำเงินแล้วเครื่องประดับนำโชคก็จะมีหินไหมทองนะคะเครื่องประดับที่เป็นสีทองอาจจะใช้ทองคำเลยก็ได้นิลนะคะอีกอันนึงที่สามารถเป็นเครื่องดึงดูดในเรื่องของการเงินได้อย่างดีก็คือเครื่องประดับที่มีรูปทรงเป็นดาวห้าแฉกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะทำการสักการะบูชาเพื่อให้บังเกิดโชคลาภก็จะมีพระพิฆเนศมีเทพทันใจน้องส้มฉุนแล้วก็ไอ้ไข่คนที่เกิดในเดือนเมษายนหรือเกิดในวันนี้แล้วเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดเราก็ดีหรือต้องการทำบุญเพื่อที่จะหนุนดวงเราให้ทำบุญเน้นในเรื่องของการรักษาพยาบาลอาจจะไปสมทบทุนการสร้างโรงพยาบาลนะคะหรืออีกสิ่งหนึ่งที่ทำได้นะก็คือการสมทบทุนในเรื่องของการศึกษาไม่ว่าจะเป็นของเด็กหรือของพระภิกษุสงฆ์สามเณรก็ได้ค่ะอานิสงส์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้เรามีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตมีโอกาสทองเข้ามาให้เราได้ไขว่คว้านะคะแล้วข้อสำคัญก็ยังเสริมในเรื่องของสุขภาพได้ด้วยสำหรับเรื่องของอาหารค่ะที่จะใส่บาตรก็ดีหรือถวายสังฆทานก็ดีเนี่ยตรงนี้ขอให้มีส่วนผสมของเมล็ดธัญพืชนะคะไม่ว่าจะเป็นเมล็ดถั่วเมล็ดงาก็ได้น้ำเต้าหู้ก็ได้ค่ะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นเคล็ดนะคะให้เราทำในสิ่งต่างๆเนี่ยได้อย่างมีความก้าวหน้านะคะแล้วก็อย่างรวดเร็วด้วยนะคะการลงทุนหรือการต่อยอดธุรกิจต่างๆเนี่ยก็จะเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นกันนิดนึงนะคะว่าเมื่อวานเนี้ยตัวเลขที่เราวางไว้เป็นอย่างไรกันบ้างในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 722 แล้วก็ 41 รอบนี้จะเน้นค่ะเลข 1 เข้ามาในหลักหน่วยล่างแล้วก็ยังเข้ามา2ตัวล่างของชุดวินด้วยในชุดวินค่ะมีทั้งเลข 4 แล้วก็เลข 1แล้วในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 436 แล้วก็ 47 รอบนี้นะเข้ามา2ตัวล่างของชุดวินที่มีทั้งเลข 4 แล้วก็เลข 7 ส่วนในรอบ 19.30 น.เลขที่ออกคือ 118 แล้วก็ 68 รอบนี้ค่ะตัวเน้นเลข 1 เนี่ยเข้ามาหลักร้อยบนแล้วก็เข้ามาในหลัก 10 บนส่วนตัวเน้นอีกตัวหนึ่งคือเลข 8 นะเข้ามาในหลักหน่วยบนแล้วก็หน่วยล่างชุดวินค่ะก็เข้ามา2ตัวบนด้วยเช่นกันก็คือเลข 1 และเลข 8 นั่นเองมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันอังคารที่ 19 เม.ย. 2565 ในช่วงเวลา 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 2 เลข 8 เลข 6 เลข 5 เลข 3 เลข 7 เน้นไปที่เลข 2 กับเลข 8 ชุดจับคู่ 20 21 24 29 08 18 48 98 แล้วมาถึงช่วงของเวลา 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 0 เลข 7 เลข 6 เลข 9 เลข 8 เลข 3 เน้นไปที่เลข 0 กับเลข 7 ชุดจับคู่ 0 1 0 2 0 4 0 5 1 7 2 7 4 7 5 7แล้วมาถึงช่วงเวลา 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 1 เลข 6 เลข 5 เลข 2 เลข 9 เลข 8 เน้นไปที่เลข 1 กับเลข 6 ชุดจับคู่ 1 0 1 3 1 4 1 7 0 6 3 6 4 6 7 6 อันนี้ก็เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันอังคารที่ 19 เม.ย. 2565 เลยนะคะ ทุกท่านอย่าลืมหมั่นให้ทานนะ การให้ทานกับคนที่เขายากไร้หรือการให้ทานกับพวกสัตว์จรจัดทั้งหลายแหละเนี่ยนะคะ จะเป็นอะไรที่นิสงส์อย่างดีเลย ที่จะทำให้เราอะค่ะ มีเงินทองมีโอกาสดีๆนะคะ ถึงแม้จะมีอุปสรรคปัญหาอะไรก็จะมีทางออกอยู่เสมอๆเลย พรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me เหมือนเช่นเคย วันนี้อาจารย์รักษ์ขอลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ